สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Fat Bob นะคะคันนี้เป็นรถปี 2022 เลยค่ะลูกค้าสำหรับเลขไมล์คันนี้หลักพันกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 9,620 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Fat Bob คันนี้นะคะ สเปคของตัวรถค่ะ เป็นรถปี 2022 นะคะ สเปค MLY ค่ะ เป็นรถที่ผลิตเดือน 4 ปี 22 เลยนะคะ โมเดลก็ FXFBS นะคะ ก็คือ Fat Bob นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee 8 114 CUBIC 1868 CC นะคะ ตัวรถเป็นสีเดิมโรงงานค่ะ มีชื่อสีว่า Gunship Gray นะคะ หรือว่าเทาลัมโบนั่นเองค่ะ สวยมาก ๆ เลยนะคะ ข้างถังน้ำมันก็จะเป็นลวดลาย HD แบบนี้เลยนะคะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ท่อเป็น Vance & Hines 2 ออก 1 นะคะ กรอง Stage1 ค่ะ คันนี้จูนคอม Direct Tune นะคะ ชุดตุ๊กตาค่ะ เป็นของ Run Stock นะคะ บวกกับ แฮนด์ FLY นะคะ สูงรวมกัน 10 นิ้วค่ะ มือเบรคคลัทซ์สีแดงสั้นๆ แบบนี้แน่นอนค่ะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก ELITE นะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HART♠LUCK Made in USA นะคะ แคชบาร์ค่ะ เป็นแคชบาร์ Club Star ยี่ห้อ Custom Bike นะคะ แล้วก็พักเท้าคนขี่ค่ะ เป็นของ Crossthread นะคะ สวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ คันนี้รถสวยกิฟเลยค่ะ รถปี 22 นะคะ รถแค่ปีเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เลขไมล์แค่ 9,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สีก็สวยด้วยนะคะ แต่ง Club Style ค่ะ หล่อๆเลยนะคะ คันเกียร์เป็นของ Run Stock นะคะ คันนี้รถปี 22 เลขเกียร์ T22 ค่ะ ใส่หัวเทียนสีส้ม Screaming Eagle นะคะ รถสวยกิฟทั้งคันค่ะ รถคันนี้นะคะ สวยมากจริงๆ ค่ะ ทั้งคันไม่มีตำหนิตรงไหนเลยนะคะ แอดมินเจนการันตีคอนเฟิร์มให้เลยค่ะ แผ่นป้ายทะเบียนนะคะ ท้ายสั้นนะคะ เป็นของ Run Stock นะคะ รถเจ้าของคนเดียวเลยค่ะ คันนี้ค่ะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่มุมบนด้านซ้ายมือคลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ